เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
บรรยากาศของการท่องเที่ยวในช่วงของวันหยุดที่น้ำตกคลองบ่อย่าซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านวังไทรทองหมู่ที่เจ็ดตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ มีนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดเพชรบูรณ์และจากจังหวัดใกล้เคียงมาเล่นน้ำคลายร้อนและรับประทานอาหารริมน้ำตกกันเป็นจำนวนมากตลอดทั้งวันส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนซึ่งช่วงนี้อยู่ในช่วงของฤดูฝนทำให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำที่เทือกเขาใหญ่เพชรบูรณ์มีปริมาณเพิ่มขึ้นทำให้น้ำตกบ่อย่ามีปริมาณน้ำไหลผ่านแม้ว่าจะยังไม่มากแต่ก็มีความสวยงามและมีพื้นที่เป็นบริเวณกว้างให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำได้พักผ่อนรับประทานอาหารจุดเด่นของน้ำตกแห่งนี้มีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชันและมีเกาะแก่งภายในลำห้วยธารน้ำจะไหลไปตามลานหินซึ่งเป็นชั้นเล็กๆลดหลั่นกันไปก่อนที่จะไหลลงคลองวังโป่งและมีน้ำไหลตลอดทั้งปีสำหรับน้ำตกบ่อย่าอยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตรผ่านตัวอำเภอวังโป่งเข้าไปประมาณ สิบห้า กิโลเมตรเส้นทางสายวังโป่งซับเปิบสามารถเดินทางโดยรถยนต์ตามเส้นทางดังกล่าวมาที่หมู่บ้านวังไทรทองแล้วขึ้นรถการเกษตรเข้าไปจนถึงบริเวณน้ำตกผู้สูงอายุก็สามารถเดินทางมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้ได้อย่างสะดวกสบายนอกจากนี้น้ำตกบ่อย่ายังเป็นแหล่งน้ำที่ราษฎรในหลายพื้นที่เช่นอำเภอวังโป่งอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์รวมถึงอำเภอตะพานหินอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรได้ใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคอีกด้วย
โอ้ เอ้ต้นไม้สวยจัง ค่ะมันขึ้นง่ายกว่า
ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการการมีส่วนร่วมของหมู่บ้านและชุมชนแหล่งโบราณคดีศรีเทพสู่อนาคตมรดกโลกมีนายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพกล่าวต้อนรับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการตระหนักรู้และการมีส่วนร่วมให้แก่ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอศรีเทพเป็นการเตรียมความพร้อมรับผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบจากการเป็นมรดกโลกในเวทีมีการอภิปรายหัวข้อศรีเทพในประวัติศาสตร์และมรดกโลกคืออะไรโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันการศึกษาชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศอาทิดร.พัชรพรพนมวรรณ ณ อยุธยาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กสินชีพเป็นสุขดร.ภานุพัฒน์จิตเที่ยงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดร.วิสันโคสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้ดำเนินการอภิปรายนอกจากนี้มีการแบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็นการมีส่วนร่วมของหมู่บ้านและชุมชนสู่การเป็นมรดกโลกโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิภายในจังหวัดเพชรบูรณ์และส่วนราชการระดับจังหวัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคประชาชนและภาคธุรกิจในพื้นที่อำเภอศรีเทพจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าร่วมในโครงการ ที่สำนักสักยันต์อาจารย์เหล็กดำตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหกแปดหมู่สิบสองตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ศิษยานุศิษย์ตลอดจนประชาชนทั่วไปจากทั่วทุกสารทิศต่างพร้อมใจกันเดินทางร่วมงานพิธีไหว้ครูครอบครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเลื่อนมาจากกำหนดเดิมเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมหรือว่าตรงกับวันหยุดวันแรงงานแห่งชาติของทุกปีเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อให้ศิษยานุศิษย์รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมน้อมรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาผ่านลายยันต์ซึ่งนับเป็นศาสตร์วิชาความรู้แขนงหนึ่งอีกทั้งยังถือโอกาสฤกษ์งามยามดีวันที่สิบกันยายนร่วมไหว้พระราหูย้ายราศีครั้งใหญ่พร้อมกับมีการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เทพยาราหูสิบสองก่อนทรงฤทธิ์เพื่อเป็นการเสริมโชคเสริมดวงชะตาและหน้าที่การงานโดยมีอาจารย์เหล็กดำพกาพรหมหมื่นยันประกาศสิทธิ์เป็นประธานประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเครื่องเซ่นไหว้อาหารข้าวหวานผลไม้ พร้อมทั้งมีเกจิอาจารย์ผู้เอกอุวิชาที่เข้มขลังร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลอาทิตะกรุดสาริกาลิ้นทองตะกรุดปัทมังโลกีพระงบน้ำอ้อยรวมทั้งยังได้มีการแจกจ่ายข้าวเหนียวดำน้ำมันงาแก่ผู้มาร่วมงานทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยจากนั้นหลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์เหล็กดำได้ประกอบพิธีครอบเศียรครูให้กับศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาตามลำดับโดยเว้นระยะห่างที่เหมาะสมตามด้วยพิธีอาบน้ำพระพุทธมนต์ชุบตัวชุบวิชาตามตำราโบราณซึ่งในระหว่างการประกอบพิธีดังกล่าวนั้นได้เกิดเรื่องราวน่าประหลาดใจเมื่อพบว่าศิษยานุศิษย์ที่มีลายสักเลขยันต์ตามส่วนต่างๆของร่างกายต่างพาการแสดงท่าทางอากัปกิริยาด้วยอิทธิฤทธิ์แรงครูแตกต่างกันออกไปบางคนก็หวีดร้องบางคนส่งเสียงหัวเราะบางคนกระโดดโลดเต้นซึ่งผู้ที่มาร่วมงานต่างก็เรียกกันว่าเป็นอาการของขึ้นซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการสำแดงออกมาตามรอยสักนั้นๆซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ก็สร้างความสนใจและเรียกเสียงฮือฮาให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากถึงกับพาการนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแชร์ลงโซเชียลกันอย่างคึกคัก
ปิโยเทวนุสานังปิโย ปิ
เนี่ย เขาเรียกว่าฝุ่นที่ฝนหัวอยู่ นะ เออ เหลืออีกสองชุดหมดแล้วนะ เรื่องสองชุดจะได้ คน นะตอนนี้ก็เริ่มใจเย็น
อายะ ปิโยเทวนุสา นังปิยิน
ใช่ครับ
ยัง นะมามิหัง
ทีนี้ที่เราที่พาเทวดา ถึงที่มาพอดีแล้วที่เดินเข้าไปในทางทองนะครับ
อสังวิสุ
ใช้เดินทางห้าร้อยนะ
ปิโยเทวนุสานังปิโย
เออนี่เป็นบูชา
ปิโยนาคาสุปัน อายะ
เนี่ยเวลาครอบครูแต่ว่าพระเลยโทรศัพท์เลยขนลุกเลย เวลาครูขึ้นนี่ขนหัวตั้งเหมือนกันเลย เออ ไม่ใช่ว่าไม่พอ
โยนาคาสุปันนานังปีจินตริยังนมามิหังอสังวิสุโรปุสะบุพานะโมพุทธายะ
นะ เชิญนะครับกลางแจ้งเลยนะครับกลางแจ้งเลยลูกศิษย์ทุกคนเลยนะ ขอขอบพระคุณไปยังบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ ตลอดจนบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วม พิธีการในการครอบครู งานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัย ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาตลอดจนคณะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความสวัสดิภาพ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วย
วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดป่าสักแก้วหมู่ห้าตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์จัดโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาโดยมีนายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานร่วมกับพี่น้องจิตอาสาร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารระยะที่สองสร้างวัฒนธรรมปลูกพืชผักประจำครัวเรือนโดยมีเป้าหมายพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่สัปปายะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตและเป็นศูนย์กลางของชุมชนตามวิถีห้าสอในแผนยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกเดชาวุฒิพุทธิมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพพันตำรวจโทอดิพัฒน์ศรีไพรสน รองผู้กำกับการปราบปรามโรงพักศรีเทพ พันตำรวจโทรัชพลนาคสุด สวปสภศรีเทพ สั่งการให้กับร้อยตำรวจเอกภัยรัตน์แสวงเจริญรองสวปสภศรีเทพ ร้อยตำรวจเอกก่อเกียรติกำพลกันเฉย รองสวปสภศรีเทพ พร้อมด้วยเจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอศรีเทพ กำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอศรีเทพกำลังรวม สี่สิบ นาย ร่วมกันจัดตั้งจุดตรวจชุมชนของตำบลหนองย่างทอย บนถนนสายบ้านโคกรังน้อยถึงบ้านโคกสแกราช หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นการสุ่มตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน สิบสาม ราย พบสารเสพติดในร่างกาย สอง ราย ส่งศูนย์คัดกรองอำเภอศรีเทพเพื่อดำเนินการในการบำบัดฟื้นฟู เหตุการณ์ทั่วไปปกติไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด
ประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบห้าถึงยี่สิบ กันยายนนี้ที่เพชรบูรณ์ อสมทร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถ่ายทอดสดวันที่ สิบหก กันยายน ชมพิธีเปิดยิ่งใหญ่ขบวนพุทธมหาธรรมราชา หนึ่งเดียวในไทยพิธีอุ้มพระดำน้ำสดจากท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบนาฬิกาทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ
เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
ไลฟ์นี้ห้ามพลาด ซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่นวันนี้ เขาช่วยผ่อน
ช่วยน้อยอะดิ
สูงสุด สี่หมื่น บาท โอ้โห และมีรางวัลอื่นๆอีกร่วม
ไม่กี่รางวัลหรอก
ห้า
นั่นไง
ห้าพันรางวัล โอ้โห แถมประกันหลังการขายอีก ห้า ปี ห้า ได้ไหมทุกคน ให้ ทุกคน
แบ่งเบาภาระสตาร์ทความสุขกับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาท ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้
ยามาฮ่าใจดี ช่วยผ่อนดีปะล่ะ